สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลังยันหลวงพ่อกวยปีห้าหกนะครับ เหรียญหลังยันเหรียญเนี้ยมีความพิเศษนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยบริเวณใบหน้าหลวงพ่อเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีรอยปั๊มแตกนะครับไม่ได้แตกออกจากกันนะครับเหรียญนะ ดูดิ แต่มีรอยปั๊มและยับนะครับ อ่า ดูนะครับเห็นไหม เห็นไหมเหมือนรีดแผ่นทองแดงไม่ดีครับแล้วก็เอามาปั๊ม นะครับ ถ้าเขารีดแผ่นทองแดงดีเนี่ย บริเวณพวกนี้มันจะติดกันเลย มันจะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ เนี่ย เหรียญนี้เป็นหนึ่งในเหรียญที่รีดแผ่นทองแดงดีนะครับ นะครับพอรีดแผ่นทองแดงเรียบเนี่ยเขามาปั๊มเนี่ยพื้นเหรียญพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะเสมอกันหมดเลย เหรียญนี้นะครับเขารีดแผ่นทองแดงไม่ดี ทองแดงไม่เข้ากันนะครับเวลามาปั๊มก็เกิดการแตกแบบนี้แต่เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเพราะว่าของเก๊เนี่ย เขาจะไม่เอา เหรียญที่แตกแบบนี้ไปถอดแม่พิมพ์นะครับ ถ้าถอดแม่พิมพ์ถอดบล็อกออกมาถ้าเอาเหรียญแบบนี้ไปถอดแม่พิมพ์ถอดบล็อกออกมาเนี่ย ปั๊มร้อยเหรียญพันเหรียญนะครับก็จะมีรอยพวกนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยเขาจะแยกกันได้ง่ายเขาจะเอาเหรียญที่สวยนะครับไปปั๊ม โอเคเรามาไล่เรียงวิธีการดูนะครับ สำหรับเหรียญที่ สวยเนี่ย บริเวณเนี้ยจะมีรอยเสี้ยนเห็นไหมเสี้ยนเต็มเลย เสี้ยนรัศมีการปั๊มเนี่ยเต็มเลยนะครับ นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อครับปีห้าหกใบหน้าเป็นเอกลักษณ์เลยใบหน้าประมาณนี้ นะครับมีเสี้ยนมีรัศมีครับทั่วเหรียญเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะครับคมๆนะครับ เห็นไหม ตัวหนังสือคมๆ ตัวหนังสือคมๆนะครับและบริเวณเนี้ย ตาเปล่าก็เห็นมั้งเนี่ย เนี่ยบริเวณเนี้ยหัวแหวนก็ยอยักษ์เนี่ยจะมีเส้นขีดลงมานะครับ บริเวณหัวเข่าขวาหลวงพ่อลงมาถึงบริเวณหัวแหวนและบริเวณยอยักษ์เนี่ยจะมีเส้นขีดขึ้นมา แต่เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะครับ อ่าเห็นไหมบริเวณหัวแหวนบริเวณยอยักษ์ นะครับเห็นไหมเนี่ยผมส่องเนี่ยมีขีดลงมาคู่สองเส้นเนี่ย เนี่ยครับของเก๊จะไม่ถอดติดนะครับแต่ว่าไม่คมแบบนี้นะครับเห็นไหมลงมาแบบนี้ลงมาแบบนี้ แล้วหัววอแหวนมีแบบนี้ขึ้นไปนะครับเป็นรอยกากบาท โอเคเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีรอยกากบาทด้วยอ่า ตัวหนังสือคมเป็นแท่งนะครับเห็นไหม พื้นผิวมีรอยเสี้ยนนะครับ โอเค จริงๆพระผมเยอะนะครับ แต่ก็จะค่อยๆเอาออกมารีวิวให้รับชมกันนะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญหลังยันเนี่ยดูง่ายมากเลย บริเวณพวกนี้มีเสี้ยนลงมาเต็มๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่า นะครับ มีเสี้ยนลงมานะครับ เนี่ยในร่องพวกนี้ก็มีเสี้ยนนะครับ บริเวณตรงนี้มีเป็นหลุมลึกลงไปนะครับ อ่า บริเวณกลมๆเนี่ยเห็นไหม มีจุดลงไป ถ้าเสมอกันเก๊เลยนะครับ พระเหรียญครับ จบที่ตัวตัด ตัวตัดนะครับ ท่านดูนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับปีห้าหกเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยปีห้าหกเนี่ยแบบนี้แท้เลยนะครับ เนี่ยครับสองข้างเลย แบบนี้แท้เลยนะครับ โอเคครับ อ่า ผมว่าจะไม่บอกแล้ว อันนี้จุดตาเลยนะครับเนี่ย บริเวณเนี้ยเพื่อนๆลองส่องดูนะครับ ผมได้เหรียญนี้มาเนี่ย ผมก็ส่องดู พวกนี้จะมีรอยวงเดือนครับ ทั่วๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ จะเห็นหรือเปล่านะ อ่า เห็นไหมเนี่ย เนี่ยตามนี้จะมีรอยวงเดือนนะครับ เนี่ยรอยวงเดือนเนี่ย ถ้าส่องตาเปล่านะครับ จะเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปเลยนะครับ เนี่ย พวกนี้จะมีรอยวงเดือน เนี่ย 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 อ่า เนี่ย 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 แบบนี้ครับ จะมีรอยวงเดือน ต้องมีนะครับ นะครับ ต้องมีนะครับ รอยวงเดือนพวกนี้ ถ้าท่านได้เหรียญมาและท่านส่องตาเปล่าเนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับ รอยวงเดือนแบบนี้เห็นง่ายเลยนะครับ ถ้าท่านได้เหรียญปีห้าหกมาท่านลองส่องดูนะครับ จะมีรอยวงเดือนครับ ต้องมีนะครับ มีมากมีน้อยต้องมีครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ